สวัสดีครับ CHM นะฮะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเจ้า Fitbit Charge ห้า นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเรียก Smart Watch ได้ไหม เพราะว่ามันตัดฟีเจอร์หลาย ๆ ตัวออกจนมันเหมือนจะเป็นแค่ Fitness Tracker นะครับ ก็โอเค เรียกมันเป็น Smart Watch ไปก่อน ก็วันนี้มาพร้อมกัน สอง สี สีดำกับสีขาวนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามา Unbox กันเลยนะครับ Unbox เจ้าตัวสีดำก่อน นะฮะ เปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเห็นเจ้าตัว Fitbit นะฮะ ตัวสีดำจริงๆผมแอบแกะออกมาชาร์จแบตเพื่อทดสอบฟีเจอร์บางอย่างเรียบร้อยนะฮะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เปิดออกมาก็จะเจอตัวนาฬิกา นะฮะ ยกเจ้านี่ออกมา อันนี้วางไว้ก่อน มี Welcome Fitbit อยู่ตรงนี้ เอ๊ะ มันเอาไม่ได้เนาะ แล้วก็มีเจ้า Quick Start Guide นะครับ กับ Product Information ซึ่ง น่าจะไม่ได้อ่านกันอยู่แล้วล่ะไอ้เจ้าเนี้ย แต่ตัวนี้อาจจะมีประโยชน์นะฮะ เจ้า Quick Start Guide ก็ ลองอ่านกันได้นะครับ อ่ะ มาถึงกลับมาเจ้าตัวนี้ นี่ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ตัวดึงออกมามันก็จะมีสาย บอกว่าเป็นสายนะครับ บวกอีกหนึ่งอันกับเป็น power ก็คือที่ชาร์จนั่นเอง ตัวสายนะฮะ จากเดิมที่มันให้มาก็คือมันจะให้ตัว สายสั้นมานะครับ ก็ จะมีสายยาวมาให้อีกตัวหนึ่งนะฮะ ถ้าสังเกตความยาวก็จะต่างกัน นะฮะ สำหรับใครที่ข้อมือใหญ่นะครับ ก็เปลี่ยนได้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีสาย power นะฮะ ก็คือสายชาร์จนั่นเอง สายชาร์จก็จะเป็นแบบลักษณะ snap แม่เหล็กอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดู นะครับ snap แม่เหล็กก็คืออย่างนี้ ปึ๊บ ก็ แข็งแรงพอสมควรนะฮะ ไม่หล่น เพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับ Smart Watch บางรุ่นมันจะสายชาร์จมันไม่แน่นอะแล้วก็มันหลุดนะฮะ ก็โอเค เรา pass by ตัวนี้ไปก่อน ดูกันที่ตัวนาฬิกานะฮะ การแกะสายออกก็ง่ายนิดเดียว กดค้างไว้แล้วก็ดึงออกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ โอเค มาถึงเจ้าตัว อันนี้เราเห็นสีดำไปละ เดี๋ยวผมแกะสีขาวให้ดู จริงๆผมมองว่าสีขาวอะสวยมากเลยนะ แต่ว่าผมกลัวสายมันดำนะฮะ นี่คือตัวสีขาว ให้ดูนะครับ สายก็จะไม่ได้ขาวแบบขาวไปเลย มันจะเป็นขาวนวลๆนะครับ ก็ ตรงข้างๆก็จะเป็นสแตนเลสที่ทำเป็นสีทอง ส่วนตัวนี้จะเป็นทำเป็นเขาเรียกว่าสีอะไรนะเอาผมเรียกว่าสีเทาดำแล้วกัน <laughs> นะฮะ ส่วนตัวสีน้ำเงินก็จะเป็นสายสีน้ำเงิน ซึ่งสายมันจะสีน้ำเงินเข้มมากจากที่ผมไปดูมา มาพูดถึงสเปคกันนะครับ ตัวนี้เป็นจอ เอ เอ็ม โอ แอล อี ดี นะฮะ ความละเอียดอยู่ที่ สาม ร้อยยี่สิบหก พิกเซล per inch นะครับ ก็ขนาดจออยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก นิ้ว นะฮะ ส่วนฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาจาก Charge สี่ หลักๆ แล้วก็จะมี อี ดี เอ sensor นะครับ ตัว อี ดี เอ sensor นะฮะ แล้วก็แอปที่เพิ่มเข้ามาใน Charge ห้า ตัวนี้ก็คือตัว track ความเครียดของเรานะฮะ ซึ่งน่าจะเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างที่แตกต่างจาก Charge สี่ ก็คืออมี notification หรือแจ้งเตือนเกี่ยวกับ high and low heart rate นะฮะ ก็คือเหมือนแบบหัวใจเราเต้นแรงเกินไปหรือต่ำเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นจอสีแน่นอนอย่างที่ผมพูดแต่จอสีนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ always on เพิ่มเข้ามา ซึ่งก็กินแบตพอสมควรนะ อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็มี readiness score แต่ตัวนี้ต้อง subscribe ตัว Fitbit Premium นะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ อี ซี จี app นะฮะ ก็คือ track heart rate แบบเชิงลึกนะฮะ ให้ข้อมูล heart rate ในเชิงลึกว่า เฮ้ย heart rate ของเรามันทำงานดีไหม หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ดำน้ำได้ประมาณ ห้าสิบ เมตร นะฮะ แต่ว่าจริงๆ ดำลงไปก็ระวังนิดนึงนะครับ ชาร์จครั้งหนึ่งอยู่ได้ เจ็ด วัน เอาจริงๆ ผมว่าไม่ถึงหรอก ประมาณ สี่ห้า วันก็happy ละนะฮะ ชาร์จครั้งหนึ่งสองใช้เวลา สอง ชั่วโมงศูนย์ถึงร้อยนะครับมาถึงฟีเจอร์กันต่อไปนะครับ ก่อนอื่นเลยวิธี awake นะครับ วิธีทำให้มันตื่นเราก็เซตได้ สอง แบบนะฮะ เราเซตแบบ ยกจอขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดว่ามันดับไป เราก็สามารถ double tap เพิ่มขึ้นมาได้นะฮะ ในหน้าจอแรกนะฮะ มันจะ track อะไรได้บ้าง สิ่งแรกเลย track จำนวนก้าวครับ ต่อไปก็เป็นจำนวน heart rate นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจำนวน workout ของเรา calorie ที่ burn ไป นะครับ อันนี้คือระยะทางที่เราเดิน อันนี้ผมยังไม่ได้ค่อยได้เดินนะ แล้วก็ตัวนี้เป็น active time activity time ก็คือจริงๆผมไม่ได้ใส่อะนะผมมันก็เลยขึ้นเป็นศูนย์นะครับ การจะไปเมนูต่างๆของมันนะครับ สไลด์ขึ้นก่อน สไลด์ขึ้นเราก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมดนะฮะ อย่างที่ผมกล่าวไว้ตั้งแต่ต้น นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น our activity นะฮะ ก็คือเหมือนว่าเราทำเราเราทำ activity ไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ heart rate นะฮะเท่าไหร่ นี่คือ track ว่าเรา sleep อะเรานอนไปเท่าไหร่นะครับ กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยผมผมยังไม่มีสกอร์ตัวนี้เป็น เอส พี โอ ทู นะครับ ก็คือออกซิเจนในเลือดของเรานะฮะ อันนี้เป็น exercise นะครับ ว่าเรา exercise ไปกี่ครั้ง track exercise อะไรไปบ้างนะครับ โอเค ต่อมา สมมุติว่าผมแนะนำเรื่องของการใช้งานนิดนึง สมมุติว่าเราอยู่ในหน้านี้เราอยากกลับนะฮะ เราสามารถสไลด์กลับอย่างนี้ หรือ เราสามารถ double tap ได้นะครับ เพื่อกลับมาหน้าแรก ถ้าเราสไลด์ลงมาตรงนี้จะเป็น payment นะฮะ เท่าที่เช็คดู payment ที่รองรับในบ้านเราก็จะมี เค ที ซี Bank มีกสิกร มี เอส ซี บี นะครับ เราสามารถ add card ได้นะฮะ โดยที่ ทำในมือถือนะครับ เจ้าตัวนี้มันจะทำอะไรมากไม่ได้นะครับ ก็มี not disturb mode นะฮะทั่วไปเลย แล้วก็มี sleep mode นะครับอ่าไอตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ screen awake ถ้าเกิดเราเปิดเป็น manual เวลาเรา awake มันเราต้อง double tap แต่ถ้าเป็น auto ก็คือลักษณะที่เรายกขึ้นมาอย่างนี้ มันก็จะ awake ขึ้นมานะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ Water Lock หลายๆคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องสมาร์ทโฟนบางตัวที่เมื่อโดนน้ำ นะฮะมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรมันมันจะเหมือนไปกดปุ่มนะครับ ตัวนี้ก็จะมีล็อกออกมาของมันนะครับ Setting มาดูที่ Setting ต่อ Setting มีอะไรบ้าง มี Display Setting นะฮะ กดเข้าไปมันสามารถ adjust bright ได้นะครับ มี dim มี normal หรือว่ามี max นะฮะ ส่วนผมเซตไว้ dim เนื่องจากให้มันดับเองนะครับ Screen awake ตอนนี้เป็น Screen wake นะฮะ เป็น auto อ่าเดี๋ยวผมขอปรับ โอเค มันจะเป็น auto กับ manual นะครับ ก็คือ manual ก็อย่างที่บอก ตึกๆ ตรงที่มันกดตรงที่เราเซตตรงนั้นแหละครับ นะฮะ Screen time out เซตเป็น default ไว้ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอเพิ่มก่อน นะครับ เนื่องจากว่า อยากให้มัน อยู่ได้นานๆนะฮะ ผมก็เซตไว้ long นะครับ Always on display จะเปิดไหม หรือว่า impact battery นะฮะ ตัวนี้เราก็จะมาเซตได้นะครับ ว่ามันจะให้มันเปิดปิดยังไง นะครับ โอเค ต่อมาใน setting มันก็จะมี quiet mode นะครับ quiet mode ก็ไม่ต้องพูดถึง quiet ก็คือเงียบนะฮะ track heart rate ไหม heart rate ตอนที่เรามี activity มันจะ track ทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับ แต่ถ้าในกรณีทั่วไปมันจะ track ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ แล้วก็อันนี้ ตัว notification นะครับ ก็เปิดไว้ก็ได้ นะฮะ vibrate ก็ให้สั่นแรง สั่นเบา สั่นหนักมาก สั่นธรรมดานะฮะ มี สอง แบบ มี จี พี เอส ในตัวนะฮะ กดเข้าไปสามารถใช้เป็น Dynamic Mode Dynamic Mode คืออะไร Dynamic Mode คือด้วยเจ้าตัวนี้มันมี จี พี เอส ภายในของมัน Dynamic Mode ก็คืออ่ามันจะคอยใช้คู่กับ จี พี เอส ในมือถือของเรานะครับ ก็คือถ้าเรามือถือเราอยู่ใกล้ๆ มันก็จะใช้ จี พี เอส ของมือถือแทนนะฮะ แต่ถ้าเราปรับ เป็น built-in มันก็ใช้ จี พี เอส ของเจ้าตัวนี้เลย หรือจะใช้ของ phone อย่างเดียวก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปเป็น reset to default โอเค ไม่กดเนาะเดี๋ยวกดเดี๋ยวผมต้องไปเซตใหม่ <laughs> นะครับ ต่อไปเป็น device info ก็ทั่วๆไปคงไม่ต้องอะไร restart ก็แค่ restart นะครับ นะฮะ อันนี้ก็จบสำหรับ setting เมื่อกี้ผม อ่ะ ต่อไปเรามาสไลด์ขวา สไลด์จากขวาไปซ้ายนะครับ ก็ตรงนี้ถ้า swipe down ลงไปเราก็จะเห็นว่ามี miss call มีอ่า notification อะไรบ้างนะฮะ ข้อดีของมันก็คือมันมีไอคอนให้เราเนาะ มันก็จะรู้ว่าส่งมาจากไหน นะครับ เราก็สามารถอ่านได้ แล้วก็สมมติกดเข้าไป เราก็สามารถอ่าน detail ข้างในได้นะฮะ หรือจะเคลียร์ หลังจากอ่านก็เคลียร์ได้นะครับ โอเค อ่า นี่คือตัว notification ตัวนี้คือ exercise ที่เราเราสามารถไปเซตในแอปได้นะฮะว่าให้มีแอปอะไร มี exercise ประเภทไหนบ้าง โดย default ก็จะมีนี่ ครับ อ่า วิ่งนะครับ bike นะฮะ แล้วก็ มี swim มี treadmill แล้วก็มี weight นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ interval workout นะฮะ อันนี้คือ default ของมัน เราก็สามารถกด start ได้เลยนะครับ set alarm ได้ไม่ต้องมีนาฬิกาปลุกก็ได้นะฮะ set alarm จากตรงนี้นะฮะ ต่อไปเป็น timer ก็ set timer มี countdown นะฮะเท่าไหร่ แล้วก็มี stop watch นะครับ จับเวลาได้ ส่วนตัวนี้เป็น track เรื่องความเครียดนะฮะ วิธีใช้ก็คือใส่บนข้อมือแล้วกดเข้าไปจับสองข้างเป็นเวลา สาม นาที แล้วก็ก็จะให้เรากรอกข้อมูลว่าเรารู้สึกยังไงนะครับ ก็จะเป็น track คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัว Fitbit Charge ห้า นะฮะ ก็จะเห็นได้ว่า feature ที่หายไปจาก Charge สี่ นะครับ ก็คือ ไม่มี Music Playback ไม่มี Music Storage ให้เรานะครับ ไม่มี Speaker ไม่มี Mic ไม่มี Quick Call ให้เรา แล้วก็ไม่มี Voice Assistant แอปก็สามารถลงได้จำกัดนะฮะ ตอนนี้ณปัจจุบันนะผมไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง Face Watch ก็มีให้เลือกไม่กี่แบบนะฮะ ไม่มี Find My Phone ด้วย Smart Watch บางตัวมี Find My Phone เนาะ ผมว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับจากการที่ทำ Research มาเจ้าตัว Fitbit Charge ห้า ตัวนี้นะฮะ ข้อดีของมันเลยคือเรื่องของ Sleep Test ค่อนข้างตรงตีว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ส่วน Heart Rate นะฮะโดยทั่วไปตรง แต่ว่าถ้าคุณมี Activity ที่แบบเขาเรียกว่า Activity ที่หนัก เช่นการยกเวทหรืออะไรเงี้ย ช่วงแรกๆมันอาจจะไม่ตรง เนื่องจากว่ามัน track ไม่ทันนะครับ ส่วน จี พี เอส ถือว่ารับได้นะฮะ การนับก้าวก็ถือว่ารับได้ ผมให้อยู่ที่ประมาณจากร้อยคะแนน เอาจาก สิบ คะแนนแล้วกัน อยู่ที่ประมาณ เจ็ด คะแนน แปด คะแนนแล้วกันนะครับสำหรับตัวทั้ง จี พี เอส แล้วก็การนับก้าวนะครับ ก็คือไม่ละเอียดมากแหละ แต่ว่าถือว่าโอเค ไม่ไม่ได้แย่ ไม่ได้น่าเกลียดเกินไป มาถึงอย่างอื่น อีกอันหนึ่งที่เสียน่าเสียใจสำหรับคนที่ใช้ iOS นะฮะ ตัวนี้มันไม่มี Quick Reply สำหรับ iOS แต่ว่าคนที่ใช้ Android สามารถใช้ Quick Reply ได้นะครับ ก็คือถ้ามีคน message มาเราสามารถใช้ Quick Reply ที่เราเซตไว้ได้นะฮะ ก็จะมีอยู่บน Android เท่านั้น แล้วก็อีกหลาย ๆ ฟีเจอร์ที่หายไปก็จะไปอยู่บน Premium สามารถ subscribe ซึ่งตกเดือนละประมาณ สองร้อย กว่าบาท ตอนนี้ซื้อมามันก็จะมีฟรี หก เดือน ก็ลองใช้ดู หก เดือนก่อน ถ้า happy ก็ subscribe ต่อ ถ้าไม่ happy ก็ไม่ต้องนะฮะ ถ้าเกิดจ่ายเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดจ่ายเป็นรายปีจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย แต่ถ้าจ่ายเป็นรายเดือนจะอยู่ที่เดือนละ สามร้อย กว่าบาท ตัวนี้ชาร์จ สอง ชั่วโมงเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าถามว่าควรซื้อไหมเอ่อสำหรับคนที่ใช้ชาร์จ สี่ อยู่ ผมมองว่าก็ไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่ ก็ถ้าคุณไม่ไม่ได้สนใจเรื่องของจอสี ซึ่งมันสว่างขึ้นกว่าชาร์จสี่เยอะในบ้านเรานะฮะสำหรับคนใช้ชาร์จสี่บางคนอาจจะมีปัญหา เวลาวิ่งกลางแจ้งแล้วจอมืดนะครับ ตัวนี้ก็ดีขึ้นปรับได้นะครับ ส่วนถ้าใครใช้ชาร์จสามอยู่ก็อัปเกรดเถอะครับ ผมว่าดีเลยสำหรับฟีเจอร์ที่มันให้มานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ